สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ เมื่อตะกี้นะครับ นักเรียนได้เรียนคลิปของสสวทไปแล้วนะครับ ในเรื่องเอ่อการหามุมแย้งนะครับ ซึ่งถามว่ายากไหมในสายตาครูก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ วิธีการจดจำง่ายมากนะครับ ก็ถ้านักเรียนดูคลิปของสสวท จบครูคิดว่านักเรียนจะพอเข้าใจบ้างนะครับ คุณครูก็จะพาทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า นะครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมหรือทำตามได้เลยครับอ่าแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า นะครับอ่าเขาให้ทำอะไรนะครับคำสั่งเขาว่าไงไปดูกันครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า นะครับเขาบอกว่าให้เราตอบคำถามเออให้เราตอบคำถาม อันนี้จะยากหน่อยนะครับ บอกก่อนนะครับอ่าก่อนอื่นนะ คุณครูขอเน้นก่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่ดูคลิปของสสวทและยังไม่เข้าใจตั้งใจดูนะ เขาบอกว่านะครับถ้ามีเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันนะครับอ่าในในข้อหนึ่งนะเส้นตรงสองเส้นขนานกันเขาบอกว่าเส้นตรง จี ไอ อันนี้อ่านว่าเส้นตรงแล้วก็ จี ไอ นะครับสัญลักษณ์นี้อ่านว่าขนานกับเส้นตรง เค เอ็ม หมายความว่าเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้หมายถึงว่าเอียงเท่าๆกันนะครับแต่ไม่ได้ทับกันเอียงเท่ากันไม่ทับกันนะครับนะครับแล้วก็มีเส้นตรง เอ็น อาร์ เป็นเส้นตัดขวางเอ๊ะทำไมเรียกว่าเส้นตรง เอ็น อาร์ เป็นเส้นตัดขวางอะเพราะเส้นตรง เอ็น อาร์ มันทับทีเดียวสองเส้นก็คือเส้นตรง จี ไอ และเส้นตรง เค เอ็ม นะครับเกิดจุดมาสองจุดก็คือจุด O และจุด Q นะครับซึ่งนะครับแสดงว่าตรงเนี้ยสองเส้นเนี้ยขนานกันนะนะครับสองเส้นนี้ขนานกัน มุม O ตรงเนี้ยจริงๆมันต้องอ่านเต็มๆว่า G O R นะครับหรือใครอยากอ่าน G O Q ก็ได้นะครับเออมุมจากตรงนี้มานี่นะนะครับก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศานะครับแสดงว่ามุมเนี้ยมันแย้งกับมุมนี้มันแย้งกับมุมนี้นะครับมันแย้งกับมุมนี้ซึ่งมุมนี้เรียกว่ามุม N Q M มันแย้งกันนะครับแสดงว่ามุม M N Q M ถ้าสมมติมุมแย้งกันในรูปแบบของเส้นที่มันขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะครับคุณครูในคลิปสสวทเขาสอนมาแล้วใช่ไหมครับอ้าวเราไปทำยังไงอ่ะอันดับแรกคำถามแรกของข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งมุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งเราจำมุมแย้งภายในมุมแย้งภายนอกได้ใช่ไหมครับแต่รอบนี้เขาจะไม่พูดถึงมุมแย้งภายนอกนะครับบอกก่อนนะเขาจะพูดถึงมุมแย้งภายในก็คือในร่องน้ำเราเนี่ยนะครับเออมุมภายในก็คือในร่องน้ำเราเนี่ยมุมแย้งภายภายในก็คือมุมนี้กับมุมนี้แล้วก็มุมนี้กับมุมนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันสิทำยังไงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อน เส้นตรง จี ไอ นะครับขนานกับเส้นตรง เค เอ็ม นะครับมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันนะครับมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ เขาบอกว่า ครูขอลบหน่อยครับลากทับไม่สวยนะครับ เส้นตรง เอ็น คิว เนี่ย เอ็น อาร์ เนี่ยมันเป็นเส้นตัดขวางนะมันตัดขวางมาพอตัดขวางมาปุ๊บมันจะเกิดมุมนี้ มุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะครับมันจะเกิดมาสี่มุมจากมุมภายในนะครับ เอ่อ มุม จี โอ อาร์ เนี่ยมันกลางหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศา ส่วนมุม เอ็น คิว เอ็ม ตรงนี้นะครับมันกลางเท่ากันก็คือต้องกลางเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศาด้วยถ้าเส้นมันขนานกันนะครับ เนื่องจากในนี้เขาบอกแล้วว่าเส้นขนานกันนะครับแสดงว่าเขาถามว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งแสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมแย้งก็คือ จี โอ อาร์ แย้งกับ นะครับแย้งกับมุมนี้มุมนี้อ่านว่า นะครับ อ่ามุมนี้นะมุมนี้อ่านว่านะครับ เพราะมันสลับด้านกันก็คือมันแย้งกันนะครับมันแย้งกัน มุมนี้กับมุมนี้ นะครับมุมนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไร อ่า มันลากมาจาก N มาหา Q แล้วก็ไปหา M นะครับใครอยากเรียก N Q M ก็ได้หรือ M Q N ก็ได้ว่าแต่ให้ Q อยู่ตรงกลาง ให้ Q อยู่ตรงกลางเอา N มาก่อนนะครับ N Q M นะครับ N Q M นะครับ แต่ว่ามันแย้งแค่มุมนี้กับมุมนี้ไหมไม่ใช่นะครับมันต้องแย้งมุมนี้มุมนี้ มุมนี้นะครับมุมตรงนี้ กับมุมตรงนี้ด้วยนะครับ กับมุมตรงนี้ด้วย มุมนี้กับมุมนี้จะแย้งกันนะครับมุมนี้กับมุมนี้จะแย้งกัน เอ๊ะมุมนี้เรียกว่ามุมอะไร มุมนี้เรียกว่ามุมอะไร อ่ะก่อนอื่นครูก็จะเรียกไปนะจาก I มา O แล้วก็มา R ต้องเอา O ไว้ตรงกลางก็คือ I O R นะครับ หรือใครอยากเรียก R O I ก็ได้นะครับบอกก่อนนะมันเรียกได้สองแบบนะครับ กับกับกับ มุมนี้นะมันแย้งกับมุมนี้เมื่อกี้มุมนี้เขียนเสร็จแล้ว นะครับมุมนี้เขียนเสร็จแล้วเราจะมาเขียนมุมนี้ มุมนี้เกิดจาก K มา Q มา N อยากเรียก K Q N ก็ได้ หรืออยากเรียก N Q K ก็ได้นะครับว่าแต่ให้ Q อยู่ตรงกลาง นะครับให้ Q อยู่ตรงกลาง นะครับ อ่ารอบนี้ครูเรียก N Q K ไม่ผิดนะครับให้ Q อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ข้อที่สองย่อยเขาบอกว่า โอ คิว เอ็ม เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ อ่าข้อหนึ่งเนาะ โอ คิว เอ็ม เป็นยังไง O นะลบก่อนลบก่อนนะครับลบก่อนนะครับ โอ คิว เอ็ม O อ่าจาก O นะมา Q นะแล้วก็มา M นะแสดงว่าเราจริงๆเราวัดมุม Q นะครับมุม Q อย่างเงี้ยอ่ามุม Q ตรงเนี้ย มุม Q ตรงเนี้ยเอ๊ะแต่มุม Q อ่ะมันสลับด้านกับมุมนี้ มุมนี้กับมุมนี้แย้งกันถ้าเส้นขนานกันมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันถ้ามุมนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดมุมนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศาด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะแต่ต้อง ดูคลิปสสวทให้จบก่อนนะครับเออบอกไว้ก่อนนะมันจะทำให้เราง่ายมาก อ่าข้อที่สองข้อที่สอง อ่าขอ stop ก่อนนะครับขอหยุดก่อน ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเส้นตรง เอช เจ ก็คือเส้นนี้เส้นตรง เอช เจ ขนานกับเส้นตรง แอล เอ็น แอล เอ็น ก็คือเส้นนี้หมายความว่าเส้นนี้กับเส้นนี้เอียงเท่าๆกัน นะครับแต่ไม่ทับกัน เอียงเท่าๆกันนะครับ แล้วก็มีเส้นนี้มาตัด เส้น โอ เอส เอ๊ะเส้นนี้มาตัดตัดทีเดียวสองเส้นเขาเรียกว่าเส้นตัดขวางแสดงว่า โอ เอส เป็นเส้นตัดขวางนะครับ อ่า โอ เอส เป็นเส้นตัดขวางนะครับ พอ โอ เอส เป็นเส้นตัดขวางปุ๊บนะครับก็จะเกิดมุมจริงๆมันเกิดมุมนี่นะ โอ เอส คือเส้นตัดขวางมันจะเกิดมุมแปดมุมเลยจริงๆมุมนี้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 สี่มุมฝั่งนี้ก็มุมนี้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 อีกสี่มุมนะครับแต่เขาพูดเฉพาะมุมภายในนะครับ มุมภายในจะมีมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะครับ มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมแย้งกันจำได้ไหมครับอ่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมแย้งกัน นะครับอ่า เขาบอกว่ามุมข้อหนึ่งมุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งแสดงว่าเราต้องเขียนมุมนี้กับมุมนี้ให้เป็น มุมนี้เกิดจาก H มา P มา S นะครับ H มา P มา S เราก็จะต้องเขียนให้เป็นว่าอ๋ออันเนี้ยนะ P อ่ะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ P ต้องอยู่ตรงกลางเพราะว่า P มันตรงกับมุมนี้ นะครับอยากเอา H P S หรือใครอยากเขียน S P H ก็ได้นะครับเออมันออกเสียงคล้ายๆกันเลยตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยนะครับ อ่า มุมนี้นะเราเขียนเสร็จแล้วก็คือ เอช พี เอส นะครับคราวนี้มันแย้งกับมุมนี้มุมนี้คือมุมที่สลับด้านกัน มุมนี้ R ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ R ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เออ R ต้องอยู่ตรงกลาง <coughs> R ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ R ต้องอยู่ตรงกลาง R ต้องมีหมวกจีน มุมนี้ต้องเกิดจากการล้อมรอบมานี้นะครับก็คือ N มา R แล้วก็มา P นะครับใครอยากเขียน N R O เตลิดมานี่ก็ได้นะครับมันก็ล้อมรอบเหลี่ยมนี้เหมือนกันนะครับรอบนี้ครูจะเขียนว่า N ก็คือจากตรงนี้นะมา R แล้วก็มา O ยาวถึงนี่เลยนะครับใครอยากเขียน N R P ก็ได้นะเออมันล้อมรอบตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่าเมื่อกี้เราได้มุมแย้งมุมนี้กับมุมนี้แล้วนะครับมุมนี้กับมุมนี้แล้วเหลือมุมนี้ตรงนี้ก็เป็นมุมได้นะครับกับมุมนี้สองมุมนี้สลับด้านกันอยู่เขาเรียกว่ามุมแย้งนะครับมุมตรง R กับมุมตรง P เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเรียกชื่อใหม่นะครับบอกก่อนนะมุมนี้มุมนี้ฟังดีๆนะครับมุมนี้เกิดจากนะครับมุมนี้เกิดจาก J มา P แล้วก็มา S นะครับใครอยากเขียนแค่ถึง R ก็ได้นะเออ J มา P มา S นะครับมุมนี้นะเฉพาะมุมนี้นะเออครูจะเอา P ไว้ตรงกลางนะครับ P ไว้ตรงกลางเพราะว่า P อยู่ตรงมุม J P แล้วก็ S นะครับส่วนมุมนี้มันสลับด้านกับมุมนี้แสดงว่ามุมมุมสองมุมนี้มันแย้งกันเพราะเขาถามว่ามีมุมคู่ใดบ้างที่แย้งกันมุมนี้มันตรงเนี้ยคือมุม R นะครับแต่ว่าเราอยากลากแบบไหนล่ะเราก็จะลากจาก L มา R มา O ก็ได้นะครับ L นะครับมา R มา O ก็ได้หรือ L R P ก็ได้ไม่ต้องสุดนะครับ L R O เรียบร้อยครับได้มุมแย้งสองมุมแล้วครับอ่าคราวนี้เขามาถามต่อข้อสองย่อยนะครับข้อสองย่อยเขาถามว่า N R P มุม N R P มีขนาดเท่าไหร่ N อยู่ตรงไหน N อยู่ตรงนี้ N R แล้วก็ P N R P นะครับ N R P แสดงว่าก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ N มา R มา P ก็คือมุมนี้นั่นเองเอ๊ะมุมเนี้ยมุมเนี้ยบอกก่อนนะมุมเนี้ยมันอยู่สลับด้านกับมุมนี้แสดงว่ามุมนี้แย้งกับมุมนี้มุมนี้แปดสิบห้ามุมนี้ก็ต้องแปดสิบห้าองศาเช่นกันนะครับเราก็ใส่ตรงนี้เป็นแปดสิบห้าองศานะครับคราวนี้คุณครูจะพาทำอีกหนึ่งข้อนะครับพาทำอีกหนึ่งข้อนะครับข้อนี้จะเป็นข้อยากสักหน่อยเน้นคำว่าสักหน่อยแล้วก็สอนบางอย่างเข้ามาให้ด้วยนะครับจริงๆนักเรียนเข้าไปอ่านในหนังสือแบบเรียนด้วยก็ได้นะครับเออเพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่าให้อ่านตั้งแต่หน้าไหนถึงหน้าไหนนะครับครูจะบอกว่าส่วนของเส้นตรงก็คือจากตรงเนี้ยไปข้างนี้ไปหาปลายข้างเนี้ยก็อ่านว่าส่วนของเส้นตรงงอยอขนานกับส่วนของเส้นตรงลอบออ่าทำไมขนานกันอ่ะบอกก่อนนะสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์แบบเนี้ยหัวลูกศรสองอันติดกันอย่างเงี้ยสองอันอย่างเงี้ยกับสัญลักษณ์สองอันอย่างเงี้ยหมายความว่าเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้นะครับคำว่าขนานกันนะสัญลักษณ์หัวลูกศรแบบนี้ อันนี้ก็มีหัวลูกศรเหมือนกันนะครับ ทั้งเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงงอยอและส่วนของเส้นตรงรอบอเนี่ยมีสัญลักษณ์ตรงกลางแบบนี้เหมือนกัน แสดงว่า สองเส้นนี้ ขนานกันนั่นเองนะครับพอขนานกันเสร็จแล้วอ้าวเขาบอกว่าข้อหนึ่งย่อยมุมใดบ้างเป็นมุมแย้งปัญหาแล้ว ไม่มองไม่ออกว่ะมุมใดบ้างเป็นมุมแย้งมุมแย้งนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะครับ มุมแย้งเนี่ยก็คือมุมที่สลับด้านกัน ถ้ามุมนี้ จะต้องแย้งกับมุมนี้เพราะมันสลับด้านกันบางคนบอกโอ้ย เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวครูจะวาด ใหม่นะครับวาดใหม่ให้นักเรียนมองเห็นว่ามันเป็นมุมแย้งนะ อ่า ครูจะขอขีดเส้นเพิ่มนะครับ อันนี้อาจจะอธิบายนานหน่อยยากเลยนะครับยิ่งสอนในอินเทอร์เน็ตโอ้โหบอกเลยยากมากในสายตาครู นะครับ อ่า ครูจะขีดเส้นให้นักเรียนดูนะครับอ่าถ้าตรงนี้เป็นเส้นตรงนะ ทางนี้เป็นเส้นตรงขอเขียนใหม่หน่อย อ่าขีดออกมานะ ขีดออกไปถ้าตรงนี้เป็นเส้นตรงที่ยาวมานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นตรงที่ยาวมาเหมือนกัน แสดงว่าครูมีเส้นตรงสองเส้นละ นะครับครูมีเส้นตรงสองเส้นละแล้วก็มีเส้นนี้ทับมา เส้นนี้มันทับทีเดียวสองเส้นก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้เส้นนี้นะ เส้นเนี้ย มันทับทีเดียวสองเส้นก็คือเส้นนี้ กับเส้นนี้ แสดงว่าเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นตัดขวาง นะครับเส้นตัดขวาง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือจากงองูมาหาบอใบไม้เนี่ยนะครับเป็นเส้นตัดขวาง แสดงว่ามุมนี้แย้งกับมุมนี้ มุมนี้แย้งกับมุมนี้ เอ๊ะมุมเนี้ยเรียกว่าอะไรนะครับผู้ปกครองต้องช่วยด้วยนะครับอันนี้ยากเลยนะครับในสายตาผมนะครับ ถ้าครูสอนที่โรงเรียนมันจะง่ายแต่ว่าครูสอนผ่านอินเทอร์เน็ตมันจะยากนะครับ มุมนี้นะครับเราจะเรียกว่ายอยักษ์มางองูหรือมาบอใบไม้ก็ได้ นะครับ ยอยักษ์ มางองูหรือแล้วก็มาบอใบไม้นะครับ ซึ่งมุมเนี้ยเราได้แล้วมุมนี้จากบยอยักษ์งองูมาบอใบไม้เนี่ยก็คือมุมนี้มันสลับด้านกับมุมนี้นะครับมันสลับด้านกับมุมนี้ มุมเนี้ยเราจะอ่านว่าอะไรอ่ะต้องเอาบอใบไม้ไว้ตรงกลางเพราะ มุมเนี้ยมันบอใบไม้อยู่ตรงมุมพอดีมีจุดอยู่ตรงมุมนี้พอดี นะครับ เราก็ต้องเอาบอใบไม้ไว้ตรงกลางนะครับ ครูจะลากจากตรงนี้นะงองูมาบอใบไม้แล้วก็มาลอลิงแสดงว่ามันล้อมรอบมุมนี้พอดีนะครับ มันล้อมรอบมุมนี้พอดี ต้องเอาบอใบไม้ไว้ตรงกลางเนาะงองูบอใบไม้ลอลิงเห็นไหมครับได้มุมแย้งแล้วก็คือมุมนี้กับมุมนี้ นะครับมุมนี้กับมุมนี้ นะครับ คราวนี้มาดูต่อ ครูจะบอกว่ามุมนี้นะเออ มุมเนี้ยนะ กับมุมเนี้ย มันแย้งกันนะครับบางคนบอกมันแย้งยังไงวะเออบอกเลยว่ายากนะครับข้อนี้ยาก ทำไมมุมนี้กับมุมนี้ถึงแย้งกันอ่ะครูขอลบใหม่นะครับครูขอลบใหม่ เออมันต้องมองเป็นมิติมันต้องมองเป็นมิติบอกเลยว่าให้เด็กมองอย่างเดียว เด็กไม่รู้เรื่องหรอกครับผู้ปกครองต้องช่วยหน่อย คุณครูจะบอกว่าถ้าครูมีเส้นตรงแบบนี้นะเส้นตรงแบบนี้ปาดมาปุ๊บ อ่ะขอเปลี่ยนเส้นใหม่ไม่สวยนะครับ เส้นตรงแบบนี้นะครับ ปุ๊บ ปาดออกไปอีกหน่อยเพื่อให้มองเห็นชัดแล้วก็ปาดออกมาอีกนะครับ เส้นตรงเส้นนี้นะ เออแล้วก็มีเส้นนอนเหมือนเดิมเส้นนี้กับเส้นนี้ อ่าเส้นนี้ขอให้มันเป็นเส้นตรงนะครูลากไม่ตรงครูขอโทษด้วย นะครับ เส้นนี้ปึ๊บ อ่าลากมาหน่อย โอเค กับอีกเส้นหนึ่งจึ๊กตรงนี้ นะครับ เส้นนี้นะครับ ลากมาหน่อย เออแสดงว่าครูมีเส้นยาวเส้นนี้กับเส้นนี้นะ แล้วก็มีเส้นนี้ตัดมานะครับ เส้นนี้ของครูตัดทีเดียวสองเส้นเลยก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ นะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะเกิดมุมมุมนี้ก็คือมุมสามสิบ มุมนี้ จะอยู่คนละด้านเขาเรียกว่ามุมนี้กับมุมนี้แย้งกันก็คืออยู่คนละด้านกัน นะครับ แสดงว่าเราได้มุมแย้งอีกคู่หนึ่งแล้วก็คือมุมนี้กับมุมนี้ อ่าแต่มุมนี้นะมันอยู่ตรงลอลิงลอลิงต้องอยู่ตรงกลาง นะครับ อ่าครูก็จะไล่จากตรงไหนดีจากตรงนี้นะ จากบอใบไม้มาลอลิงแล้วก็มายอยักษ์ใครอยากเขียนยอยักษ์ลอลิงบอใบไม้ก็ได้นะครับ คู่กับคู่กับอ่าขอเขียนเปลี่ยนปากกาหน่อยสีไม่สวยนะครับสีไม่เข้มสีไม่เข้ม อ่า กับมุมนี้กับมุมนี้ เมื่อกี้มุมนี้กับมุมนี้แย้งกันนะมุมนี้กับมุมนี้แย้งกันนะ เมื่อกี้เราหาเขียนมุมนี้แล้วเราเหลือเขียนมุมนี้ มุมเนี้ยยอยักษ์ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ยอยักษ์ต้องอยู่ตรงกลางนะครับโอ้ครูขอเขียนผิดนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นยอยักษ์นะมันทับตรงนี้นะยอยักษ์ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ มุมนี้จะเรียกว่างอยอลอนะครับคุณครูเขียนผิดนะครับแก้ให้คุณหน่อยนะครับ อ่ะ แต่ข้อสองอ่ะคราวนี้ตั้งใจดูนะครับเออข้อสองจะยากหน่อย เขาบอกว่ามุมทอทหารบอใบไม้ลอลิงก็คือทอทหาร มาบอใบไม้ แล้วก็มาลอลิงอ่ะ ก็คือมุมเนี้ยทอทหาร บอใบไม้ แล้วก็ลอลิงเนี่ย นะครับก็คือมุมนี้นะโค้งตรงนี้ เออสีมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า มุมนี้นะ มุมนี้ เออ มุมตรงเนี้ย มีขนาดเท่าไหร่ เฮ้ย มุมเนี้ยมันสลับด้านกับมุมนี้ มุมนี้ เส้นเนี้ยมันทำให้มุมนี้กับมุมนี้สลับด้านกัน มุมนี้ห้าสิบ มุมนี้ก็ต้องห้าสิบ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันก็คือห้าสิบองศานะครับ อ่า บอกเลยนะครับ ข้อนี้ยากนะครับ ครูบอกไว้ก่อนเลย เช่นกันนะครับ เขาถามต่อว่าทงย มุมทงย ททหาร มายอยักษ์ นะครับ ททหาร มายอยักษ์ แล้วก็มางองู ก็คือมุมนี้นั่นเอง นะครับ อ่า ททหาร มายอยักษ์ แล้วก็งองูนะ ก็คือมุมนี้ มุมเนี้ยกลางกี่องศา เอ๊ะ มุมเนี้ยสลับด้านกับมุมนี้ มุมนี้สลับด้านกับมุมนี้ ก็คือมุมนี้แย้งกับมุมนี้นะครับ มุมนี้สามสิบ มุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากัน มุมนี้ก็ต้องสามสิบ แสดงว่ามุมทง ทยง ก็จะมีขนาดสามสิบองศานะครับ ซึ่งถามว่ายากไหมในสายตาครูยากสำหรับเด็กนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าทำได้ก็อย่างน้อยนะครับ ดูคลิปก็ต้องเขียนข้อนี้ให้ได้ รบกวนแก้ตรงนี้ให้หน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นยอยักษ์นะครับ ตรงนี้เป็นยอยักษ์นะครับ ขอโทษทีนะครับ เขียนผิดนะครับ มันแก้ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะ ทำมาส่งครูนะครับ ถึงแม้จะทำไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ